ณ พระราชวัง ฝ่าบาทจิงอัน ท่านเสด็จมาแล้วอย่างนั้นหรือ ตอนนี้ฝ่าบาทกับองค์รัชทายาทกำลังรอท่านอยู่ เข้าใจละ ชีชีเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะนี่แล้วก็ถ้าหากว่าเจ้าหิวแล้วก็ข้าจะเตรียมของไว้ให้เจ้ากินแต่ว่า ห้ามก่อความวุ่นวายในพระราชวังเข้าใจไหมหากไม่ทำตามที่ข้าพูดแล้วก็จะหักเงินเดือนเจ้า นี่ข้ารู้แล้วนะ เจ้าก็แค่จะหาโอกาสที่จะหักเงินเดือนข้าก็เท่านั้นเองนะท่านว่าแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ กงกงข้านะดูองค์ชายเติบโตมาตั้งแต่เล็กจนใหญ่ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นเขารักใคร และก็เป็นห่วงเป็นใยนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ทางตอนใต้ของอาณาจักรเราเกิดน้ำท่วม มีผู้คนมากมายที่ไม่มีที่อยู่อาศัย พวกเจ้ามีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง ท่านพ่อ ลูกคิดว่าลูกมีวิธีแก้หนึ่งทาง ลูกคิดว่าโม่หานชิงกำลังสร้างปัญหาให้ข้าอีกแล้ว ว้าว นี่มันจะอร่อยมากเกินไปแล้วล่ะ โอ้ยไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร แต่ว่าขนมดอกไม้นี่อร่อยมากๆเลยล่ะกงกงไม่กล้าไม่กล้าเขาแค่ทำตามรับสั่งของฝ่าบาทจิงอันก็เท่านั้นเยี่ยมจริงๆเลยนะ การเป็นองครักษ์ของฝ่าบาทจิงอันเนี่ย ครึ่งชั่วโมงต่อมาฝ่าบาทองค์รัชทายาทเอาล่ะ นี่หานชิง ในวังยังมีห้องว่างอยู่นะ ยังไงเจ้าก็ไปพบไทโหน้อยก็แล้วกันนะ เพราะว่านางคิดถึงเจ้ามากว่าแต่ว่ามู่หานชิงเปลี่ยนองครักษ์ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ครั้งต่อไปที่เข้าวังข้าจะต้องไปพบเสด็จแม่แน่แล้วยังให้ใครเอาขนมมาให้เขากินเป็นพิเศษอีกอย่างนั้นหรือเนี่ย เรื่องแบบนี้มันช่างน่าสนใจจริงๆฝ่าบาทถ้าอย่างนั้นน้องขอลาก่อน เจ้า ช้าก่อน นี่ท่านพ่อ ท่านดูบริการของท่านลุงสิ ความปลอดภัยนะเป็นเรื่องที่สำคัญ ของเหล่าพวกเราราชวงศ์อย่างมากเลยนะ ดูตัวเขาสิบอบบาง แถมยังดูเหมือนอ่อนแอแบบนี้ เกรงว่าคงจะรับเรื่องหนักๆไว้ไม่ไหวหรอกฮานชิงบริการส่วนตัวของเจ้ามันจะพอมากเกินไปแล้วนะข้าว่าเจ้านะควรไปเปลี่ยนเป็นคนอื่นซะนะ คนผู้นี้ไม่เข้าใจมารยาทเอาเสียจริง ด้วยสถานะของเขาตอนที่เห็นข้าก็ควรที่จะคุกเข่าลงถึงจะถูกฝ่าบาทถ้าไม่ต้องเป็นห่วง น้องจะไม่มีวันประมาทในเรื่องของบริการอย่างแน่นอน แต่ด้วยฝีมือของเขาต่อให้มีผู้คุ้มกันหลายร้อยคนก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้หรอก เจ้าพูดจริงอย่างนั้นหรือ นี่ท่านลุง ท่านจะพูดเกินจริงไปหรือเปล่า ถ้าหากว่าชายหนุ่มคนนี้แพ้ ท่านก็จะโทษฐานหลอกลวงองค์จักรพรรดินะ ถ้าหากว่าองค์รัชทายาททรงไม่เชื่อ ถ้าอย่างนั้น ก็ทรงเรียกคนมาลองดวลได้เลย เอาละเอาละพวกเจ้าไม่จำเป็นจะต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้หรอกนะ ในเมื่อตอนนี้ท่านลุงของเจ้าก็มั่นใจแล้ว พวกเรามาดูทักษะของชายหนุ่มคนนี้กันดีกว่า เอาเจ้าไปลองจัดการกังฟูคนนั้นซะ รับทราบพะยะค่ะฝ่าบาท ถ้าเช่นนั้นพวกเราก็กินแตงรอดูกันได้เลย ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร ฝ่าบาทท่านวางใจได้เลยนะ ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำให้ท่านต้องอับอายขายขี้หน้าใครอย่างแน่นอน ข้าเชื่อใจเจ้า